สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มก็จะมาแนะนำตัวระบบ Loga นะคะว่า ตัวฟีเจอร์ของเราเนี่ยฟีเจอร์ไหนที่เหมาะที่จะนำไปใช้กับธุรกิจความงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านทำเล็บ ร้านสปา ร้านนวดนะคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจความงามเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะมาบอกว่าLoga ของเราเนี่ยสามารถช่วยธุรกิจคุณยังไงได้บ้างนะคะ ฟีเจอร์หลักๆที่หลายๆร้านค้าใช้เอ็มอาจจะไม่ได้เน้นฟีเจอร์ที่แบบ ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว อย่างเช่นสะสมแต้มแลกของรางวัลอย่างเงี้ยทำได้อยู่แล้วนะคะ หรือจะเป็นการส่งคูปองโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย Loga ก็ทำได้อยู่แล้วเป็น basic เนาะแต่ว่าเอ็มอยากจะขอแนะนำสองฟีเจอร์หลักนะคะที่เอ็มมองว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อกลุ่มธุรกิจความงามอย่างมากเลย อันแรกเลยคือตัวเครดิตค่ะ ฟีเจอร์เครดิตนี่คือไม่ใช่บัตรเครดิตอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันเหมือนเป็น wallet ของเรา แต่ตัว wallet ของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะคะ มันเหมาะกับธุรกิจความงาม เพราะว่าธุรกิจความงามส่วนใหญ่จะเป็นการขายแพ็กเกจแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นคอร์สกี่ครั้งกี่ครั้ง หรือว่าจะเป็นการเติมเงินเพื่อนำไปใช้บริการที่ร้านนะคะ ตัวเครดิตเนี่ยทางร้านสามารถตั้งค่าได้เลยว่าให้เครดิตเป็นเงิน ลูกค้าเนี่ย top up 5,000 บาท ลูกค้าจะได้มูลค่าของเครดิตเป็น 6,000 บาทอย่างเงี้ย ลูกค้าก็มีแนวโน้มที่จะเติมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าลูกค้ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าเนาะ เหมือนเราจ่าย 5,000 แล้วเราได้ 6,000 บาทอะทำไมจะไม่เติมล่ะ แล้วเรื่องการใช้ตัวนี้ค่ะ มันใช้เครดิตของเราเนี่ย มันจะช่วยให้ลูกค้าเห็น ได้ว่าตัวเองอะ เราเติมไปเท่านี้เราได้ 6,000 นะ แล้วเราใช้อะไรบ้างนะคะ ส่วนทางร้านก็ง่ายนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยก็ตัดเครดิตลูกค้าไปนะคะ ในส่วนนี้มันก็จะมีข้อดีในแง่ที่ว่าทางร้านเนี่ยก็ได้เงินไปก่อนเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการการันตีหน่อยๆอะว่าเฮ้ยลูกค้าเติมเงินกับเราแล้วอะยังไงลูกค้าก็มีโอกาสที่จะต้องกลับมาใช้บริการที่ร้านของเราอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเติมไปแล้วเงินอยู่ที่นี่จะไปใช้ร้านอื่นมันก็ยังไงอยู่อะนะคะ ในส่วนเครดิตเนี่ยเรายังสามารถทำเป็นอย่างเช่นถ้าเอ็มเป็นร้านทำเล็บนะคะ เอ็มก็จะเป็นการขายแพ็กเกจทาสีเล็บมือทาสีเจลอะไรอย่างเงี้ย10 ครั้งในราคาสมมติว่า 3,000 บาทอย่างงี้นะคะ ลูกค้าก็ซื้อแพ็กเกจนี้เลย 3,000 เวลาที่ลูกค้ามาทาสีเล็บที่ร้านเนี่ยทางร้านก็แค่ตัดเครดิตไปนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าตัวเองเหลือเครดิตเท่าไหร่ ในส่วนนี้มันก็ลดงาน manual ของพนักงานด้วยเนาะ ก่อนหน้านั้นเวลาที่เราไปใช้บริการอาจจะมีการ record ใส่ Excel หรือจะเป็นการจดลงสมุดอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าก็อาจจะสงสัยว่าแบบเอ้ยร้านตัดของฉันจริงหรือเปล่า มาครั้งนี้นี่ตัดเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันเนี้ยร้านก็สามารถตอบลูกค้าได้เลย และลูกค้าก็สามารถเช็คตัวเครดิตเองได้ผ่านจากมือถือลูกค้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการลดงานพนักงานด้วยนะ ค่อนข้างง่ายแล้วก็แนะนำเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Booking นะคะ Loga เรามีตัว Booking ซึ่ง ตัว Booking อ่ะเรามันก็เหมาะกับใช้ธุรกิจความงามอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็จะมีการจองเข้าไปก่อน เพราะว่าธุรกิจความงามอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบอาจจะมีสล็อตที่จำกัด อย่างเช่นแบบเก้าอี้นั่งทำเล็บอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าห้องนวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถนำไปใช้ว่าแบบเลือกสาขาทางร้านก็สามารถไปเซตได้นะคะ สมมติเรามีหลายสาขาลูกค้าก็เลือกสาขามาเลือกวันเวลาเลือก activity ที่เราต้องการนะคะว่าเราจะมาทำอะไรวันนี้เอ็มอาจจะจองทำเล็บที่สาขาสาทรนะคะ เวลาเท่านี้เท่านี้ซึ่งสล็อตเวลาเนี่ยก็เป็นสล็อตที่ทางร้านเนี่ยสามารถเลือกได้เองนะคะ หรือว่าถ้าสาขาไหนปิดก็สามารถไปปิดสล็อตไม่ให้จองได้นะคะ นอกจากนั้นตัวระบบเราอะค่ะยังมีการแบบเตือนได้ด้วยว่าแบบสล็อตเวลาช่วงนี้นะมันเป็นมีคนจองเข้ามาหนาแน่นเผื่อลูกค้าอยากจะเลือกไปใช้บริการในช่วงเวลาอื่นนะคะ นอกจากนั้นนะคะการจองเนี่ยตัว Booking อ่ะมันก็สามารถเลือกได้ค่ะทางร้านแบบถ้าแบบบางทีโทรมาอะไรเงี้ยร้านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราฉันจองให้เธอก่อนแล้วเธอแบบเบี้ยวฉันทำยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ตัวระบบ Loga เราก็จะมีให้ทางร้านเลือกค่ะว่าเวลาที่ลูกค้าทำการจองเข้ามาเนี่ยอยากจะเก็บเงินลูกค้าเลยไหมนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเมื่อสักครู่เอามาใช้ด้วยกันเลยเนาะแบบลูกค้าเติมเครดิตเข้าไปแล้วมีเงินสมมติเป็นเงินละกันเป็นยอดเงินอยู่ 5,000 บาทเงี้ยทางร้านก็แบบบอกเลยว่าถ้าจะจองอ่ะจะต้องตัดเงินลูกค้าเลยนะ โดยลูกค้าสามารถชำระเงินผ่านเครดิตที่ลูกค้าเติมไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ นอกจากนั้นก็ตัวระบบ Booking ของเราอะค่ะ มันก็จะมีตัว notification แจ้งเตือนลูกค้าอยู่แล้วว่าแบบเราเนี่ยทำการจองสำเร็จแล้วนะ แล้วก็ในวันที่ถึงนัดอะค่ะที่ลูกค้าจองเข้ามาเนี่ยเราจะมีตัวระบบแจ้งเตือนด้วย เพื่อแบบเป็นการ remind ลูกค้าเนาะแบบแจ้งเตือนลูกค้าว่าคุณอย่าลืมนัดฉันนะคุณมีเวลาทำเล็บที่สาทรเวลาบ่าย3 โมงอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลด process การทำงานของพนักงานด้วย ซึ่งเอมคิดว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ธุรกิจความงามเลยค่ะ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะคะ ก็ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บของ Loga นะคะ เพราะเรายังจะมีช็อปมีอะไรอีกมากมายนะคะ ซึ่งสามารถขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้เนาะเผื่อมีผลิตภัณฑ์ที่ต้องการจะขายค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่อาจจะยังลังเลหรือไม่แน่ใจนะคะ ตัว Loga ของเราเนี่ยมีเปิดให้ทดลองใช้งานฟรีไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะ สามารถเข้ามาเปิด Account ทดลองเล่นดูก่อน หรือว่าถ้าต้องการให้ทีมงานแนะนำก็สามารถนัดให้ทางเรา demo ระบบได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ